สวัสดีค่ะ เจี๊ยบ sujitra นะคะ เรามาเจอกันอีกครั้งนึงคะใน week ที่สองกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดน้ำหนัก Orange หกสิบเอ็ด หลังจากที่เจี๊ยบทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดน้ำหนัก Orange หกสิบเอ็ด ผ่านมาได้หนึ่งสัปดาห์แล้วทำให้เจี๊ยบรู้สึกในรูปร่างของตัวเองว่าเล็กลงยุบลงนะคะ ดูต้นแขนของเจี๊ยบจะเล็กลงและหน้าท้องของเจี๊ยบจะดูยุบลงนะคะ มาดูกันนะคะว่ายุบลงไปเยอะไหมค่ะ จะเห็นได้ว่าหน้าท้องของเจี๊ยบยุบลงนะคะ แล้วเรามาดูน้ำหนักของเจี๊ยบนะคะ ว่าจะเหลือเท่าไหร่นะคะ ค่ะ หลังจากที่เจี๊ยบเข้าคอร์สลดน้ำหนักกับ Orange หกสิบเอ็ด มาได้หนึ่งสัปดาห์ ชั่งครั้งแรกอยู่ที่หกสิบเอ็ดกิโลกรัม ผ่านมาได้หนึ่งสัปดาห์ ตอนนี้เหลืออยู่ห้าสิบแปดกิโลกรัมค่ะ ค่ะ จะเห็นได้ว่าหลังจากที่เจี๊ยบทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดน้ำหนักของ Orange หกสิบเอ็ด ผ่านมาได้หนึ่งสัปดาห์แล้ว น้ำหนักของเจี๊ยบลดไปสามกิโลกรัม สามกิโลกรัมค่ะ อ่า วีคนี้เป็นวีคที่สองนะคะ วีคหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ เป็นกำลังใจให้เจี๊ยบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ